อีก100 ปีข้างหน้า พระอาทิตย์ก็ยังตกแล้วก็ขึ้นใหม่ทุกวัน เราเองก็ต้องก้าวเดินไปข้างหน้า ใช้ความรู้ที่มีทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น นี่คือคำพูดของครูที่บอกพวกเราเสมอ
อ้าวหมอนพ
สวัสดีครับอาจารย์ เป็นไงบ้างครับ
อาจารย์ว่าอาจารย์หายดีแล้ว
ผลแลบมัน
อาจารย์เป็นหมอเหมือนกัน จะกลับไปออกข้อสอบให้เด็ก
ครับ
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
มาครับมาเดี๋ยวผมช่วย เดี๋ยวช่วยนิดนึงนะครับ
ขอบคุณขอบคุณ Tendo Achilles มันขาด
แหมสมก็เป็นอาจารย์ anatomy เลยนะคะ
ขอโทษนะคะคุณหมอหมดเวลาเยี่ยมแล้วค่ะ
โอเค
พักผ่อนเยอะๆนะคะอาจารย์
ครับงั้นเดี๋ยวพวกผมไปแล้วครับครับสวัสดีครับหายไวๆนะครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ นักศึกษานักศึกษาห้องกายวิภาคอยู่ข้างบนนี้ วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่นักศึกษาแพทย์จะมาศึกษาวิชากายวิภาคศาสตร์โดยอาศัยร่างกายของอาจารย์ใหญ่ หาเจอไหม
ไม่แน่ใจครับอาจารย์ นี่ซีกัมใช่ไหมครับ เนี่ยครับ
อาจารย์เอาไปทำอะไรครับ เอาไปสอนหนังสือเราจะแบ่งเป็นสองอย่าง คือ smooth muscle กับ striated muscle นะครับ เมื่อคืนไปเที่ยวไหนมา ฮะ ผลสอบเธอไม่ดีเลยนะ เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออนกไปไหนอะ
อ้าว ไม่รู้ดิ
นิติ นกหายไปไหน นบทำไมไม่ไปเรียน ไหนว่าอยากเป็นหมออยากช่วยเหลือคนไง
ผมเนี่ยนะ สภาพแบบนี้แหละครับอาจารย์ที่จะช่วยเหลือคน ตัวผมเองผมยังไม่รอดเลยครับ พ่อแม่ผมก็ไม่มี ต่อให้ผมจบเป็นหมอได้เนี่ยนะ ไม่มีใครมาภูมิใจกับผมหรอกครับ
อาจารย์เนี่ยจะภูมิใจ พรุ่งนี้มีเรียนนะ
นานมาแล้ว ที่เราได้ยินคนเปรียบเปยอาชีพครูว่า เป็นเหมือนเรือจ้าง จริงๆแล้ว ครูทำมากกว่านั้น ครูไม่ใช่แค่ส่งศิษย์ให้ถึงฝั่ง แต่ยังคอยดึงเราขึ้นมา เมื่อเราล้ม
ที่นี่นะ ซึ่งจะมี ureter ลงมาเข้าใจนะ
เตือนสติให้เดินไปในทางที่ถูก
ต้องรู้ก่อนว่ามันแปลว่าอะไร lingula แปลว่าลิ้นอ้าวจักรยานหาย เดินกลับก็ได้ ไปแล้ว
และปลูกฝังคุณธรรมของการให้
ไปแล้วไปแล้ว
ด้วยการทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง
ฟังปอดดูแล้วเนี่ยมี crepitation ข้างขวาชัดกว่าข้างซ้ายนะ ไหนลองฟังดู
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ผมนะครับอาจารย์ ผมได้ทุนนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ